สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีรอบเที่ยง สวัสดีครับ พี่บุญเริ่ม สวัสดีครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ กดหัวใจให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ฝากกดหัวใจไว้ด้วยเลยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ลูกอมนะ ลูกอมล่าสุด เป็นลูกอมปู่เจ้า ไม่ใช่ เป็นลูกอมสอหัวขาดครับ ลูกอมสอหัวขาด อันนี้มีเนื้อนวะ สมิงยางตัน เป็นเนื้อนวะ หน้ากากเงินและหน้ากากชนวนนะครับ เนื้อนวะ หน้ากากชนวน หน้ากากเงิน นี่เป็นพยัคฆ์สมิงคู่ เป็นสมิงคู่ ปี 66 ผมมีทั้งทองแดงนะ ทองแดงเนื้อปอก แล้วก็มีเนื้อทอง เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ เนื้อนวะหน้ากาก เป็นงานหน้ากาก สนใจรายการไหน สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผ้ายันแขวนรถ ได้เลยผ้ายันแขวนรถก็เหลือ นี่นะครับ เป็นผ้ายัน นี่นะครับ มีตาวัด เรียบร้อย350 บาทครับพี่บุญเริ่ม นะครับ350สำหรับผ้ายันแขวนรถ มีผู้บูชา หลายท่านแล้วนะเพราะว่าใช้สำหรับแขวนรถหรือไว้แขวนที่หิ้งก็ได้นะครับแขวนที่หิ้งก็ได้ อันนี้ในราคาพร้อมจัดส่งนะครับ350 บาท ถ้ารับพิมพ์รับนะครับอันนี้แต่ถ้าปลายทางก็มีบวกเพิ่ม50นะครับ ตามข้อตกลง เราจะส่งให้วันนี้นะครับจะส่งให้วันนี้ นี่ครับ สวยเป็นผ่านพิธีปลุกเสกพร้อมกับลูกอมนะ พร้อมกันกับลูกอมนี่ครับ แขนรถได้ นะครับ ลูกอมทองแดง350ครับถ้าเกิดว่ารับ390รับ2ชิ้นครับขอบคุณครับพี่บุญเริ่ม ได้เลย แล้วเหมือนรู้ด้วยว่าเหลือ2เองทั้งหมดแล้ว ถ้าไหนอยากได้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ ที่วัดออกก็300แล้วนะ แผ่นละนะครับแต่อันนี้350 บาทมีค่าส่ง อันนี้รวมเป็น750 บาทปลายทางเหมือนเดิมเนาะพี่ ยินดีครับขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ 750,000ส่งวัน อาทิตย์ถึงวันจันทร์แล้วกัน <laughs> จะส่งวันอาทิตย์นะครับจะส่งวันอาทิตย์จำได้นะครับ พอดีที่เขาสะดวกวันจันทร์ ได้เลยท่านไหนก็แจ้งเรานะครับว่า ส่งวันนั้นวันนี้เพราะว่ามีหลายเจ้าเลยที่อยู่เก็บไว้นะครับบนหิ้ง ที่สั่งเราไว้เราก็ จัดส่งให้ตามคำสั่ง นะครับตามคำสั่ง บางท่านอาจจะสะดวกช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์นี้นะครับพอดีอยู่บ้าน แต่จะส่งนี้ภายในถ้าพื้นที่ของภาคอีสานเพราะผมอยู่ขอนแก่นนะครับก็วันเดียวถึงพรุ่งนี้ ถ้าส่งวันนี้นะครับ แต่ถ้าทางภาคใต้ ภาคตะวันออกหรือภาคเหนืออาจจะใช้เวลาประมาณ2วัน ใช้เวลาประมาณ2วันนะครับ ใช้เวลาประมาณ2วันขอบคุณมากครับ ก็มีรายการที่เบาๆนะครับ ไม่แพงอย่างนี้แซยิด แต่ก็มีคุณลูกค้าทาง อะไรนะภูเวียงนะครับ มาปิดสอตัวครู เนื้อนวะหน้ากากเงินหมดแล้วทีนี้เนื้อนวะหน้ากากเงิน นวะหน้ากากเงินสอตัวครูก็คือรุ่นนี้สอตัวครูนะครับ สอตัวครูเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้มีเนื้อทองแดง ซีนเดิมนะครับเนื้อทองแดง ทองแดงรมดำซีลเดิม สอตัวครูก็คือสอตัวเดียวกันกับป่าแตกนั่นแหละ นะครับแต่ว่าถอดโซ่ออกนะครับ ป่าแตกนี่ยังล่ามโซ่นะฮะ อันนี้ถอดออกมาแล้ว สำหรับรายยันสอตัวครู ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง อย่างพวกสมิงยางตันเนี่ยสวย สมิงยางตันมีเนื้อ หลายๆท่านนิยมชอบนะครับ ยางตันก็คือเขาเรียกว่ามหาอุดนะครับ ยางตันเหนียว รุ่นนี้เป็นตัวนี้ มีทองแดง มีอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำทองแดงรมดำนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อ ปอกลูกปืนลงยา ลงยาสีดำแล้วก็ลงยาลายเสือ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะเนี่ย รุ่นนี้นะครับกับอีกหลายแล้วจะมีตะกรุดอยู่ด้านหลังด้วย จะมีตะกรุดทองเงินหน้าตะกรุดสามกษัตริย์ อยู่ด้าน หลังของเหรียญ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเหรียญทรงตะกร้อนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพยัคฆ์ตัวที่6ที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้าย ตัวที่6แล้วก็ตัวที่5นะครับตัวที่6แล้วก็ตัวที่5อันนี้จะเป็น สอล่าเหยื่อกับสอกำลาป่านะครับ นัมเบอร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ นัมเบอร์ วันนี้ตรงกับวันที่12นะครับตรงที่12ก็ งานวันเกิดหลวงพ่อก็ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้เลข number 1 641เลข number จะอยู่ยาทับอยู่ตรงนี้นะครับ64แล้วก็1ตรงนี้ ด้านหลังสวยมากนะครับ เนื้อนวะนะครับ ครับเลข641จำนวนการสร้าง 1,000 เหรียญ จำนวนการสร้างของเหรียญ สมิงยางตันเนี่ยครับด้านหลังยันตะกร้อของหลวงพ่อไฉน จำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญแล้วมีเข้ามาองค์เดียวนะครับเพิ่งมาถึง ถ้าเข้ามานะครับ เนื้อนวะ เนื้อนวะตอนแรกๆออกมาก็ 2,000 กว่าบาทนะ ราคาเท่ากันตอนนี้ ของสวยนะครับของสวยรับประกันความสวยนะรับประกันเดิมอย่างพวกนี้ซีลเดิม ทองแดงรมดำ นะครับทองแดงรมดำ ทองแดงนี่จะไม่มีกล่อง ครู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ อ่ะคือบรับสาย ฮัลโหลครับพี่เสริม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อ ได้ยินถามไอ้ อะไร เดี๋ยวไอ้อะไรเดี๋ยวปิดวันนี้
เสือบินเสือบินยังอยู่ครับเป็นเนื้อทองแดง
แดงนี่แดง
ใช่
เอาเท่าไหร่
เอา1,650 บาทครับ50ใช่
อ๋อไอ้3,050เหรอ
1650ครับ
อ๋อไอ้1,600
ครับ เสือบินสวยครับเหรียญนี้
สวยเหรอ
ใช่
สวยมากนะ
สวยดี ครับ
แล้วถามว่าตอนนี้ยังอยู่
เสียขามก็มีครับมีใส่น้ำมันแล้วด้วยช่วงนี้
ใส่น้ำมันเหรอเอา
ใช่ครับ
ที่มอง อยากจะ ได้เอาไปได้ตัวเท่าไหร่
1,950ครับยังราคาเท่าเดิม
1,900
ครับ
1,900
ใช่
เอออยากได้อยากให้น้ำมันเช็คครับ
ได้ได้อันนี้คือเขาใส่มาให้ผมไปพอดีผมไปที่วัดแล้วทีนี้เขาแถมน้ำมันมาให้ก็เลยเอามาใส่เสียไว้ นะครับ
แต่น้ำมันมันไม่เป็นไรมันไม่รั่วไปไหนมันก็อยู่นั่นแหละถ้าเลี่ยมอะ
ครับผมคือเราเลี่ยมกันน้ำ ทีนี้ตอนที่ช่างเขาเลี่ยมเขาก็ซีลไว้อย่างดี
อ๋อไม่น้ำมันก็อยู่เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวว่าไอ้เสือบินก็จะ จองไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
23ที่ 23นะนั่นเดี๋ยวผมจะโทร อีกทีว่าจะไปบินตอนนี้จองไว้ก่อนแล้วก็ถ้าหมดเนี่ยเสือบินไปหมดเลยไปแล้ว
ได้ ใช่เสือบินนะครับ เสือบินเข้ามาก็จะหมดครับได้ แล้วก็เอาอย่างเดียวใช่ไหมครับหรือว่าไง
อย่างเดียวครับ
ได้ได้
ที่23ก็จะโทรอีกทีว่าไปบินตอนนี้จองไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปแล้ว
โอเค ได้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 เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
ครับ23ผมจะโทรติดต่ออีกที
โอเคครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ โอเคนะครับ ท่านไหนจะรับรายการไหนเนาะลองสอบถามเข้ามานะครับมีคอมเมนต์ เข้ามารับชมได้ โทรมาช่วงตอนไลฟ์พอดี เสือบินมีลูกค้าจองไว้ เรียบร้อยนะครับของเราก็จองได้นะครับมีมัดจำนะครับแล้วก็ ถ้าจะรับก็ลองโทรมานะครับติดต่อผมทางนี้เบอร์โทรศัพท์ และ ID Line เพิ่มเพื่อนมาได้ทั้งเบอร์โทร และ ID นะครับ อย่างรายการก็มี หลากหลายนี่มีปู่เจ้าเนื้อสำริดเข้ามาเหนือพยัคฆ์ เหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์ ก็เป็นลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเยอะนะครับ หลายๆท่าน มีทั้งคนจองลูกอมไว้ นะครับ 0835793520 คือเบอร์โทรศัพท์ท่านไหนที่ไม่เก่งโซเชียลโทรนะครับแต่บางทีถ้าโทรมาตอนไลฟ์ก็จะไม่ได้รับ นะครับโทรมาสั่ง นะครับบูชาวัตถุกับเราได้บางท่านก็ให้ทำปลายทางนะครับ แต่ว่าสะดวกโอนก็ได้นะครับง่ายๆอันนี้คือ ID Line เพิ่มเพื่อนมาโอเค เมื่อกี้พูดถึงยันตะกร้อ รุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่ปลุกเสกในโบสถ์ที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี66นะครับ สร้างเสร็จภายในปีเดียวนะด้วงจากลูกศิษย์ลูกหากันในสายช่วยกัน นะครับทำบุญ ก็คือบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อแล้วก็ได้นำ นะครับได้นำปัจจัยทรัพย์สร้างวัตถุมงคลภายในปีเดียวสร้างโบสถ์นะ เสร็จเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ได้ทำการเข้าไป ปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดครั้งแรก นี่ครับคือรุ่นนี้นะครับ สมิงยางตัน อีกหน่อยจะหายากนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะค่อยๆบางลงไปบางลงไปนะครับ สำหรับวัตถุมงคลอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจก็รีบทักเข้ามา สนใจทักเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ เราจะส่งให้จริงนะครับตามนี้ สายสอของหลวงพ่อนี่เป็นสายหลวงปู่สุขนะครับ สืบสายมาทางหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าส่วนวิชาเสือหัวขาดหรือตำรับวิชานี้นะครับเป็นวิชาเอกของหลวงพ่อได้ร่ำเรียนมาจาก พระอาจารย์ที่อยู่ทาง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีก็คือหลวงพ่อวิชิตสิริพัทโท นะครับสิริพัทโท ก็ได้ทำการล่ามโซ่นะครับ ถ่ายทอดวิชามาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ใช้ดีมาก ทั้งเสียขามเสียอะไรนะครับมีเสียขามเนี่ยให้รีบทักเข้ามานะครับเพราะว่าแช่น้ำมันเนี่ยมันก็ เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนก็จ้อง <laughs> เสีย ครับสำหรับเสียขามนี่ก็เป็นเสือที่กิน อวิชชานะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัด ครับ ป้องกันแคล้วคลาด กินประเภทพวก บางทีคนเขาปล่อยของปล่อยอะไรเนาะบางทีบ้านเราอาจจะอยู่ใกล้กับทางวัดสามแพร่ง นะครับเสือตัวนี้ เป็นเสือกินอวิชชา อย่างนี้เลยนะครับ รายการอื่นก็มี ใครทักมา ลองคอมเมนต์สอบถามเข้ามาดูได้นะครับ โอ้ย มีสักทุกวันยกเว้นวันพระกับวันพุธครับ ขอบพระคุณนะครับ มา มีใครสนใจไหม สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ เสือบินจะเป็นเสือบินรุ่นแรกนะครับ ที่พี่เขาบูชาเมื่อกี้ ทีนี้เหลือรุ่นสองรุ่นสองจะเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเสือบินรุ่นเลื่อนยศ ปี65ปี2565ถ้าเป็นพวกเนื้อ ทองแดงกับเนื้อปอก ทองแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ550เนื้อทองเหลือง650สำหรับเสือบินนะครับ ก็ราคายังห่างกว่ารุ่นแรกเป็นพันนะ นี่คือรุ่นแรก ครับ ก็ยังห่างกว่ารุ่นแรก เยอะอยู่ รุ่นแรกนี่จะเป็นเหรียญทรงอาร์มใหญ่ สวยงาม พระยาเสือนะทั้งสองรุ่นนี้เป็นพระยาเสือเลยนะครับพระยาเสือติดปีก พระยาเสือติดปีก เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง หลักร้อยครับแล้วแต่ลาย ครับ พอดีคุยกับทางไลน์นะครับพอดีมีลูกค้ามาทางไลน์ อันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณพี่บุญเริ่มด้วยเดี๋ยวผมจะส่งให้ วันอาทิตย์เดี๋ยวมีไหมนะครับ เป็น2ผืน หมดแล้วนะครับผ้ายัน สวัสดีครับพี่นฤทธิ์สวัสดีครับ ไลฟ์นานยังครับตอนนี้ไลฟ์ไปประมาณ20นาทีนะครับจะลงแล้วนะพอดีผมก็ไลฟ์ประชาสัมพันธ์ว่าวันที่18กับ19ตุลา ที่จะถึงก็คือเดือนหน้านะครับไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนตุลาจะมีวิธีการไหว้ครูประจำปี1ปี1ครั้ง ครับที่วัดสังฆปรีดีของหลวงพ่อเรา ประชาสัมพันธ์ให้เผื่อว่าท่านไหนที่อยู่ใกล้หรืออาจจะมาช่วงนั้นนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้ หยดน้ำมีหยดน้ำนะครับพวกหนังสอมีหยดน้ำแล้วก็แปดเหลี่ยม พวกข้าวหลามตัดนี่ไม่มีแล้วหมดนะครับ ปู่เจ้าถ้าใครอยากได้เป็นเนื้อสำริด เนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริด นะครับเนื้อสำริด อันนี้มี option แถม ด้านหลังจะเป็นศอกกระโจนหางกวักนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยถ้าเป็นทองแดงจะเป็นทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำนะ450บอก550อันนี้ไม่แพงนะครับเป็นเนื้อสำริด750 บาทเอง นะครับสวยๆ ราคาจอง599 600นะครับอันนี้เราเปิดให้750 บาทพร้อมจัดส่ง รับประกันแท้ทุกรายการ วงบรมครูปู่เจ้าสมิงพราย ครับ นี่ครับมหาอำนาจและบารมีของปู่เจ้าเหนือพยัคฆ์ขี่เสือเหนือพยัคฆ์ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยง่ายเนาะเรามีครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกก็ถือว่าเราได้บูชาวัตถุมงคลอันเป็นเลิศไว้ติดกาย ครับทำมาค้าขึ้นเจริญก้าวหน้าแคล้วคลาดปลอดภัย ยิ่งได้เกจิที่มีจิตอันเข้มขลังในการปลุกเสกพิธีดี พิธีดีครับการวาง ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าชุดอาจจะเป็นบายสีหรือเครื่องเส้นไหว้นะครับถูกตำรับตำรา ยิ่งเสริมนะครับให้คุณนะครับให้คุณ มีแต่คุณนะครับ ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ครับ รายการก็ยังมีพวก <coughs> สมิงเหรียญหล่อ <coughs> สมิงเหรียญหล่อลูกสะกดนะครับ ลูกสะกด อันนี้เหรียญยันตะกร้อรุ่นแรกเป็นเนื้อทองแดง ส่วนการเลี่ยมนี่คือถ้าเกิดว่าท่านไหนบางทีได้ เหรียญเปล่าอยากเลี่ยมเพิ่มก็150 บาทนะครับ150 บาทสำหรับค่าเลี่ยม นะครับ อันนี้คือเหรียญยันตะกร้อ <coughs> นี่สตาร์ทแบบนี้ก็ได้นะครับนี่อย่างนี้ องค์บรมครูปู่เจ้ารุ่นมหาอาถรรพ์พร้อมเลี่ยมใส่ option จีวร พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับอันนี้750 บาท750พร้อมจัดส่ง องค์พระไปเปลือยนี่350นะครับอันนี้คือพร้อมค่าเลี่ยม350อันนี้รวมแล้วค่าส่งนะครับรวมแล้วเบ็ดเสร็จ750 บาทนี่ครับ750สำหรับเหรียญนี้ เหรียญเปล่าทองแดงน่าจะหมดแล้ว หรือยังพอมีน่าจะหมดแล้ว รุ่นเนี้ย มีผู้ เช่าหาบูชาเยอะช่วงหลังๆนะครับเพราะว่าราคาก็คือยังหลักร้อยเหรียญเปล่าอ่ะแค่400เองนะครับเหรียญเปล่านะ เหรียญเปล่าก็ยังอยู่ที่350 400ประมาณนี้400นะครับ อันนี้คือพร้อมเลี่ยมพร้อมเลยนะ พร้อมเลี่ยมนะครับ ผมก็จะมีผ้ายันนะครับผ้ายันปราบศัตรูพ่ายผืนใหญ่ ผ้ายันปราบศัตรูพ่าย นี่ใหญ่ พรุ่งนี้พบกันตอนช่วงเช้านะครับพอดีเข้ามาไลฟ์ ช่วงเช้าก็ประมาณ 7:30 8:00 7:30นะครับเผื่อได้เข้ามาไลฟ์ตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไลฟ์ประจำ ส่วนวันธรรมดาวันจันทร์ถึงศุกร์อาจจะเป็นตอนช่วงไหนเดี๋ยวดูก่อน เข้ามารับชมของแท้นะครับ <laughs> เข้ามารับชมของแท้กัน นะครับ อันนี้พยัคฆ์เจ้าสัวพยัคฆ์เจ้าสัวถ้าเป็นทองแดงถ้าใครไปเจอทองแดงที่เป็นทองแดงผิวดำแบบเนี้ยเกนะ รุ่นเนี้ย ทองแดงต้องเป็นทองแดงเปียกทอง นะครับกระไหลนะ อันนี้คือเนื้อปอกลูกปืน เป็นเนื้อปอกลูกปืน ปอกลูกปืนลงยาแดงแล้วก็ลงยาลายเสือ นะครับ มีเนื้ออัปปาก้า เนื้ออัปปาก้าลงยาลายน้ำเงิน นะครับ ติดต่อทางนี้นะครับท่านไหนเข้ามาใหม่ติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนว่าประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมีธุระนะครับเมื่อกี้มีไลน์ตอบขึ้นมา ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตอนประมาณเช้าๆเดี๋ยวเราเข้ามาพบกันในไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ